ไม่เป็นไรเดทไม่เป็นไรครับทำตามหน้าที่เราอะดีแล้วถูกแล้ว ผิดมันก็ต้องว่าไปตามผิดแบบนั้นแหละ
แล้วพี่โอเคใช่ไหมไอเนี่ยเรื่องคนออกเข้าอะไรเนี่ย
อันนี้100,000 นะครับ
อ๋อพี่โอเคพี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเรื่องตรงเนี้ย
รู้สึกพี่ดีที่มันมีคนออกตั้งสองคนไงหนูเป็นห่วงอันเนี้ยหนูจะไปถามเนี่ยแหละ
พี่จ่ายไปแล้วนะ
ขอทราบ idiom ภาษาอังกฤษครับผม
ฮะ
<laughs> มันใช้ภาษาอังกฤษว่าอะไรอ่ะค่าหนังค่าเขา
อะไรอ่ะ ค่าหนังค่าเขา
อ่า
โอ้โหไม่รู้อ่ะสำนวนภาษาอังกฤษอันนี้
แต่พี่อยากหาที่หรือเปล่าผมถาม
Google
นั่นไงล่ะชัดเจน
เดท
ก็มาดิครับ
เดทพูดก่อนเลยว่าเดทต้องขอโทษ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงงั้นพี่ขอพูดก่อนเดทแล้วกันคือเดททำตามหน้าที่ของเดทไปเลยแต่เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่อยู่ที่สยามอะพี่ไม่ได้ตึงใส่เดทหรอกพี่แค่กำลังอึ้งเฉย
ใช่ใช่ ไม่คือหนูคือหนูรู้ว่าพี่อะไม่ได้ตึงส่วนหนูอ่ะเองอ่ะไปด้วยความเป็นห่วงแบบว่าเออเป็นห่วงพี่จริงๆว่าพี่จะแบบ
อืม นั่นแหละ
รู้สึกยังไงอย่างเงี้ยแล้วมันบังเอิญแบบไปได้ยินแล้วไปเจออย่างนั้นอ่ะอันเนี้ยเดทคือแบบ
อืมอืม
ขอโทษพี่จริงๆเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่รู้ใช่ไหมว่ามันผิดอ่ะ
ทำตามหน้าที่ไปเลย รู้แต่ตอนแรกอะคือพี่ไม่รู้จริงๆเว้ยว่าเขาอะจะเอาเงินมาให้พี่ไปตีเหรียญเพราะว่าอยู่ๆเขาถามเลขกระเป๋าพี่ก่อนหน้านี้พี่กรณ์เขาบอกเขาไม่มีเงินพี่ก็ไม่คิดว่าเขาจะให้เงินไง
อืม อ่ะอันนี้หนูได้ยินจากที่พี่ก๊อตพูดอ่ะถ้าให้หนูฟังคร่าวๆคือ
อืม
พี่ก๊อตเหมือนแบบว่าตั้งใจจะช่วยเองแต่พี่อ่ะไม่รู้
ใช่
ใช่แล้วคือพอ
ก็เขาอยู่ๆถามเลขกระเป๋ามาไง
ใช่เขาถามคือหนูก็เล่าให้ทางสภาฟังเนี่ยแหละจังหวะที่หนูไปได้ยินคือ พี่ก๊อตจีถือโทรศัพท์ขึ้นมา
รัดรัดรัด
เออเดี๋ยวหนูค่อยเล่าทีเดียวตอนที่พี่ก๊อตจีมาเลยทีเดียวดีกว่า
ได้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 
บอกก่อนนะคะอย่า
นอนรอ
นอนเลยเหรอโอ้โห
สวัสดีครับ
ใช่
นอนบนนู้นก็ได้
อย่าหนูบอก
วันนี้ครับเวลอน
นอนบนโซฟาก็ได้นะ
หนูบอกก่อนเลยนะพี่พะโลไม่ได้ตึงใส่หนูเลย
อ๋อไม่ไม่เป็นไรชอบนอนพื้นนอนบนโซฟาปวดหลัง
ไม่เลยแม้แต่นิดเดียวเมื่อกี้ถ้าสมมุติมีดราม่าอะไรเกี่ยวกับพี่พะโลเมื่อกี้คือหนูบอกก่อน
โอ้โห โซฟาไว้ทำอย่างอื่นแหละดูทรงละ
ขออนุญาตนั่งทับ
ว่า พี่พะโลไม่
โอ้นั่งทับด้วย
โอเค
ได้ตึงใส่หนูเลยมีหนูเองอะที่สั่นด้วย ใช่ แล้วพี่พะโลน่ารักไม่เถียงไม่อะไรเลยคือบอกว่างั้นพี่คืน แต่มันไม่ทันแค่นั้นเอง
อยากนั่งทับมันนั่งไม่ได้
ใช่เสียงหนูเองนั่นแหละที่สั่นพี่หนูสั่นแบบสั่นสั่นจะแบบ คือตอนนี้หนูยังสั่นอยู่เลยเว้ยพี่ หนูไม่ได้สั่นกลัวหรือแบบว่าไม่กล้าตัดสินใจอะไรนะ แต่
พี่ก๊อตให้อีกที
หนูแค่แบบ ความรู้สึกหนูอ่ะเป็นหนูอีกแล้วเหรออะไรประมาณนั้นแค่นั้นเองค่ะ
ฮัลโหลนอนตาย
ครับพี่ก๊อตถึงไหนแล้วครับ โอเคครับ อ๋อได้ครับ
อันนี้จริงหรือหลอกเนี่ย
อะไร
จริงหรือหลอกแต่เต็มใจให้หลอก
ปากขยับ
เขาหลอกเธอ
อ๋อ
ผสมอีกแล้วรีมิกอ หนีลิขสิทธิ์
ดแดนดีดา
ถูกถูก แต่ยังไม่หายคาใจเลยของไม่มีค่านี่มันคืออะไร
อะไรพี่
ก็อยากเห็นอะอยู่ในตัวแม่ปะ
อยู่
อยากดูเดือน
มันเป็นแก้วไม่ใช่เหรอมันเป็นเหมือนขวดแก้วแตกปะ
พวกขยะปะแม่
มันได้มาจากไหนอะ
มันเป็นไม้จากเมืองจีน
ถ้วยขยะไอ้นี่เป่าถังขยะเปล่า
เอาไว้ขูดๆแล้วก็เป็นผงแล้วก็ใส่น้ำอ่ะ
เดี๋ยวหนู <coughs> พี่ก๊อตจิครับและพี่พะโล
ครับ
ประชุมก็ตอน3-4 ทุ่มเลย ไม่ได้เรียกครับ
ร่อน
อ๋อไม่ได้เรียกเคียวสวยด้วยนะเรียกตอนไหนอะ นี่เรียกแค่ตี๋หิ้วครับ
เรียกเชิญเลยครับ
ไม่ได้เรียกเลยครับเดี๋ยว4 ทุ่มเรียกประชุมตัวแทน2 คนนะเดี๋ยวหนูขอคุยงานสักครู่นะครับ
อันนี้ได้ยินทุกคนนะคะคือ จากเหตุการณ์เมื่อกี้ที่หนูเห็นนะคะอันนี้ขออนุญาตเล่าให้ฟังจากมุมมองของหนูนะคือพี่ก๊อตจีถือโทรศัพท์แล้วพี่ก๊อตจีก็ถามเลขกระเป๋าพี่พะโลแล้ว พี่พะโลก็เหมือนจะได้รับ น่าจะเป็นได้รับเงินแล้วพี่พะโลก็พูดขึ้นมาว่าอ้าวพี่ก๊อตจี มีเงินแล้วหรอไหนบอกไม่มีอะไรประมาณนี้ถูกไหมคะแล้วพี่ก๊อตจิก็บอกว่าเอาไปก่อน
ใช่
แล้วเหมือนแบบว่าพี่ก๊อตจิหันมาเห็นหนู ถูกไหมคะแล้วหนูถอยรถไปคือจังหวะนั้นน่ะหนูเห็นแล้วทีแรกอะหนูอะสามารถที่จะไม่สามารถที่ไปห้ามอะไรตรงนั้นได้เพราะว่า หนูไม่รู้จริงๆว่าพวกพี่เป็นการซื้อขายหรือเปล่าอันนี้หนูอยากจะบอกไว้ก่อน แล้วคือพอหนูถอยไปปุ๊บหนูได้ยินคำของพี่ก๊อตจิว่าเอาไปใช้ก่อนแล้วหนูจำได้ว่าพี่ก๊อตจิอะคือยังคือประชาชนอยู่ เนาะแล้วพี่ก๊อตจิก็มาถามหนูว่าเนี่ยให้เงินพี่พะโล้อะไปตีเหรียญอะพี่อะจะขึ้นถูกไหมพี่กำลังจะเข้าตี๋หิ้ว แล้วให้พี่ให้เงินพี่พะโล้ไปอะเพื่อที่จะเอาไปตีเหรียญเพื่อให้พี่เข้าอะได้ไหม แต่พี่ทำการโอนเสร็จแล้ว สำหรับหนูแล้วมันผิดกฎค่ะพี่ ถึงจะเป็นการโอนคืนมาแล้วเพราะว่าถ้าหนูไม่อยู่ตรงนั้นพี่จะไม่เดินมาถามหนูแน่นอน อันนี้หนูต้องขอโทษ ที่กฎของขออนุญาตปรับพี่ก๊อตจินะคะจำนวนเงิน300,000พี่ก๊อตจิ มีอะไรจะ ขัดไหมคะ
ก็ถ้าเกิดฮาเดสว่ามันต้องปรับมันก็ปรับอะนะครับแต่พี่ขออนุญาตพูดเลยหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
คือจากเหตุการณ์
หนูลอกไปหมดเลยอะ
นั้นนะคืออย่างนี้พี่เพิ่งบินเข้ามากลับเข้ามาเนี่ยคือพี่อะเรื่องของเรื่องคือพี่อะไม่มีหนึ่งเลยพี่ไม่ได้มีบิน ไม่ได้มีเงินขนาด300,000พอพี่ได้เงินก้อนแรกมาปุ๊บว่าพี่อะเอาให้โลจริงแต่เพราะว่าแต่ที่พี่เอาให้เนี่ยเพราะว่าพี่ไม่รู้ตรงนั้นจริงๆแล้วตัวพะโลเองอ่ะก็ไม่ได้รู้ตรงนี้ว่าพี่จะโอนเงินให้เพราะว่าพี่ถามเลขกระเป๋าแล้วพี่ก็โอนเลยโดยพลการไม่ได้ตกลงอะไรกันก่อนหน้านี้เลยฮาเดสอันเนี้ยคือพี่อยากจะ อธิบายในส่วนนี้ นะครับคือพี่ไม่รู้เรื่องไอ้ช่วยเหลือเรื่องอะไรเลยเพราะว่าพี่แค่ไม่รู้ว่ามันต้องตีอะไรยังไง พี่ทำงานขาวอ่ะพี่มีแต่เงินน่ะพี่พอพี่มีเงินพี่ทำได้แค่นั้นจริงๆพี่ก็เลยโอนเลยโดยแบบโดยไม่ได้รู้เรื่องนี้มาก่อน
หนูเลยไม่ได้ปรับพี่พะโล้ไงคะคือไอ้กฎการช่วยเหลือค่ะคือ
นั่นแหละ
แก๊งสามารถช่วยประชาชนได้แต่ประชาชนไม่สามารถช่วยแก๊งได้ค่ะ
ขอซื้อข้าวต่อจาน
ถ้าสมมุติว่าพี่กำลังจะขึ้นแก๊งตี๋หิ้วใช่ไหมคะ
ต่อเลยครับแม่
ตี๋หิ้วจะต้องเป็นคนที่หาทรัพยากรให้พี่ขึ้น
30
ค่อยให้ก็ได้ครับ
มาค่ะพอพี่เข้าไปในแก๊งแล้วพี่จะให้ทรัพยากรอะไรก็แล้วแต่ให้กับตี๋หิ้วอันนี้ได้เลยค่ะแต่ว่าระหว่างที่พี่ยังไม่ได้เข้าคือพี่ห้ามให้เด็ดขาดค่ะ แล้วก็
มันจะเป็นการเอื้อประโยชน์ระหว่างประชาชนกับแก๊งหรือว่าหน่วยงานแก๊งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่เพราะว่านี่พี่อธิบายเพิ่มอีกนิดนึงนะอันนี้พี่โอเคนะพี่โอเคพี่ฟังที่เดชพูดทั้งทุกอย่างเลยพี่แค่จะบอกว่า ไอเหตุการณ์เนี้ยเพราะว่าพี่ไม่ได้กลับมาทันในช่วงที่เขามีทรัพยากรในพวก KK Back พวกอะไรพวกนี้พี่ก็เลยเหมือนกับว่าไม่ได้มีตรงนี้พี่ก็เลยไม่รู้พี่ก็เลยแบบ จ่ายเงินไปให้เงินแล้วให้พะโลว่าไปช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หาของพวกนี้ให้พี่หน่อยอะไรแบบนี้ อย่างนี้ถือว่า อย่างนี้จะเข้าข่ายเป็นแก๊งช่วยพี่แทน ไม่ถูกหรอกครับ มันคือเรื่องนี้
มันก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าทางทาโกจิเป็นคนโอนเงินให้นี่ใช่ไหมแล้วก็บอกว่า
เอ่อ
ก็ผมทำงานข่าวผมมีแต่ผมตกปลาผมก็มีแต่เงินน่ะนึกออกป่ะวิกเตอร์แต่ผมไม่มีพวก KK Back พวก KK Go เลยอ่ะ
ก็เงินไง
ผมก็ต้องให้พวกแก๊งเป็นคนจัดการตรงนี้ให้ถูกไหม
ใช่
แต่อันนี้คือผมอธิบายในส่วนนี้นะ
แต่ ก็อย่างที่หนูบอกไปตั้งแต่แรกอะค่ะว่าถ้าแก๊งจะเอาใครขึ้นนะคะใครขึ้นมาเป็นสมาชิกแก๊งคนใหม่อะเขาจะต้องเป็นคนหาทรัพยากรเองค่ะถูกไหมคะเพราะการเพิ่มจำนวนแก๊ง มันเป็นสิทธิ์ มันเป็นหน้าที่ของเขาที่เขาจะต้องหาทรัพยากรมาให้สภาเนาะ ไม่ใช่หน้าที่ของประชาชนที่จะแบบว่าให้ของแก๊งแล้วให้แก๊งอะเอามาให้แบบให้สภาอีกทีนึง
ได้ครับ
ถ้าอย่างเงี้ยถ้าหน
อืมู
คิดแบบพี่อะ ปล่อยผ่านไปอะอย่างเงี้ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับว่าประชาชนทุกคนสามารถช่วยเหลือแก๊งเอื้อแก๊งให้ได้หมดเลยอะ ไหมคะ หนูรู้ว่าพี่เองน่าจะเข้าใจเรื่องกฎการช่วยเหลือดีนะ
อืม
เพราะยังไงกฎมันถูก อยู่ในนิตยสารอยู่แล้วครับคือทุกอย่างนะครับกฎทุกอย่างคุณจะต้องอ่านอยู่แล้วอันนั้นเป็นเรื่องปกติ
หนูอธิบายวกไปวนมาด้วยความที่ว่าหนู
อันนี้ พี่ยอมรับอย่างที่พี่บอกไงว่า
โลกอะ ตอนนี้มือสั่นมาก
สรุปแล้วอ่ะสภาจะวางบินอ่ะวางได้เลยพี่แค่อธิบายเพิ่มในส่วนของพี่
ครับ
นั่นเองครับ
แต่ก็เดี๋ยวจะทางสภาจะ ตัดออกมาเป็น3บิตให้นะครับเป็น100,000 3ครั้งนะครับ
ได้ครับ
ครับผม
คือหนูให้จ่ายทีละแสนอะ ขอ ทำหนูช่วยได้แค่เนี้ยพี่จริง ขอโทษด้วยนะคะ
ได้ครับ
โอเคครับยืนให้หน่อยฮะ ขออนุญาตใส่บิลนะครับ
เอาเลยครับ
โอ้พี่สาวอ่ะหนูขอโทษนะ
ไม่เป็นไรเดทไม่เป็นไรครับทำตามหน้าที่เราอะดีแล้วถูกแล้ว ผิดมันก็ต้องว่าไปตามผิดแบบนี้แหละ
แล้วพี่โอเคใช่ไหมไอเนี่ยเรื่องคนออกคนเข้าอะไรเนี่ย
อันนี้100,000 นะครับ
อ๋อพี่โอเคพี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเรื่องตรงเนี้ย
ความรู้สึกพี่ดีที่มันมีคนออกตั้งสองคนไงหนูเป็นห่วงอันเนี้ยหนูจะไปถามเนี่ยแหละ
พี่จ่ายไปแล้วนะ
ก็
เหนื่อยไหม
อันนี้200,000 ครับ
โหโคตรเหนื่อย
แล้วก็เหลืออีก100,000
มันใช้หนี้ยังไม่หมดด้วยละเรื่องของเรื่อง คือเอาง่ายๆนะ
พี่ พี่ยังเป็นหนี้อยู่เลย
ตั้งแต่เปิด ตั้งแต่เปิดเมืองมาเนี่ยพี่อะ เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
โอเคครับครบแล้วครับลองเช็คดูฮะ
ตั้งแต่ไอ้นี่ดิเปิด
อีสมอนไป
ครับผม
ทำแก๊ง
แล้วเหรอ
จ่ายไปบิลหนึ่งแล้วนะครับ
เริ่มทำแก๊งมาเนี่ย
แล้วมันต้องจ่ายต่อ
ครับ
พี่มีหนี้มาทั้งหมดเนี่ย5.6
เมื่อไหร่ครับ
ล้าน
ภายใน
อืม
เท่าไหร่นะ2 หรือ 3 อาทิตย์นะเดท2ป่ะ
แต่ใกล้ใกล้จะเป็นไทยละ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
หัวใช่ไหม
อีสมอนไปตอนไหนอ่ะ
สู้ๆหนูเชื่อว่าพี่ทำได้
ก็วันเสาร์
มันจังหวะ
พี่เก่ง
นี้ปลดหนี้
ชุลมุน
ที่สุด
หมดละ
อีเก่งนะอีเนี่ย
หนูเชื่อว่าพี่อะแม่งโคตรเก่งจริง
ครบแล้วครับ
อืมขอบคุณครับ
พี่เป็นหนูพูดเลยว่าพี่หนูสามารถพูดได้เลยว่าพี่เป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆอะในเมืองเนี้ย
โห
ยอเก่ง
เออ ไม่มันคือเรื่องจริง
เฮ้ย
ยอ
เว้ย เอาจริงๆคือพี่ไม่ต้องเข้มแข็งมากก็ได้นะในมุมที่อ่อนแอลองหาคนสนิทสนิทดูแล้วก็ระบายกับเขาบ้าง
เนี่ยครับ
ครับ
หนูไหนๆก็แค่แล้วหนูฝากเล็กๆนั้นนะครับพรุ่งนี้หนูลงประกวดนพมาศอย่าลืมมาเชียร์หนูนะคะ
ว่าแล้ว
โอ้โห
ขอบคุณมากครับขอบคุณสภามากครับ
ได้เลยได้เลย
ลุงก๊อตด้วยนะครับลุงก๊อตด้วยนะครับ
พี่ก๊อตขอโทษด้วย
ครับผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ลุงก๊อตก็อย่าลืมเป็นกำลังใจหนูครับ ถึงหนูจะไม่ได้ที่หนึ่งแต่หนูต้องชนะครับ
เป็นกำลังให้เป็นกำลังใจให้ใจร้าย
ดู ดิผู้หญิง อ่ะคุมแก๊งไม่พอใช้หนี้แก๊ง5 ล้านกว่าไม่เก่งนี่ไง
โอเคมันไปก่อนนะเจอกันค่ะ
ขอบคุณสภาทุกคนครับขอบคุณครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะมี Police High นะของพะโลอ่ะ
อะไรเหรอ
สี่ทุ่มครึ่ง
ชิงของกลางครับไม่ใหญ่เป็นการซ้อมแบบจริงจัง
อันนี้คือ
ทดสอบระบบ
ต้องยังไงอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเขาจะประกาศอีก
เขาประกาศประชุม
ทีค่ะ
อ๋อได้
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอรัฐประกาศ
ใช่
ได้เลยโอเคค่ะ
แปะข้างนอกให้อ่านนะครับ ลองไปอ่านดูครับ
โอเค
ไปเล่นมาแล้วแม่มันมากหนูเป็นคนขับรถโคตร
ใช่โคตรมัน
ได้เลย น่าจะบัมกันอย่างเดียว
เรียกสี่ทุ่มนี่ใช่ไหม
เขาประกาศสี่ทุ่มครึ่ง
ไม่เปลี่ยนเป็นสี่ทุ่มครึ่งแล้วตอนแรกพี่ธารัตน์บอกให้หนูประกาศสี่ทุ่ม
เป็นแบบซ้อมใหญ่
โอเค
แล้วได้ของกลางไปเลยตัวสมอนหายไปแล้ว
กระ ไปแต่งตัวกันไหม
ตัวสมอนหายไปแล้ว
ประชุมมาสี่
สมอนคือของกลาง
ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่หนูตอนแรกเขา
เซอร์ไพรส์อีกแล้วเหรอ
เป็นสี่ทุ่มเพราะตอนแรกพี่ธารัตน์บอกว่าสี่ทุ่มแล้วสักพักหนึงก็
พี่หมอ
ไม่ใช่ประกาศเมืองนะ
เปิดตู้มาเจออีหมอ
เป็นสี่ทุ่มครึ่ง
ประกาศ
ตกใจเลยนะ
ประกาศแอดมินคือสี่ทุ่มครึ่ง
หรือว่าไมเบส
ใช่เขาบอกว่าประกาศ
เข้าไปอะ
กิจกรรมมาสี่ทุ่มครึ่งแต่ประกาศประชุมสภาสี่ทุ่ม
โอ้โหเชี่ยโคตรซึ้งอะพี่พะโล้เลยพี่พะโล้แบบหนูไม่รู้นะว่าลึกๆลึกๆแล้วเขาจะโกรธหนูไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พี่พะโล้ทำให้หนูสบายแบบสบายใจแบบสบายใจไปเลยอะเออจริงหนูสบายใจไปแบบเยอะเลยอะแต่ถามว่ามันยังรู้สึกผิดไหมมันก็รู้สึกผิดแหละพี่หนูก็เข้าใจแหละว่าแบบเออถ้าสมมุติว่าเราเป็นตำรวจแล้วเขาทำผิดเราจะแบบไม่จับหรออะไรอย่างเงี้ยมันแต่ว่าเข้าใจไหมถ้าอันนั้นเขาตั้งใจทำผิดไงเออบางทีอันนี้เขาอาจจะแบบไม่ได้ตั้งใจทำผิดแต่แบบเราไปเจออย่างเงี้ยประมาณนั้น